ช่อง สาม เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series รู้แล้วรอด
นุกตื่นขึ้นมาแล้วนุกอะได้ยินเสียงวิงวิงในหูทั้งสองข้างแล้วแบบเราไม่ได้ยินอะไรเลย
กินหมู หูดับ
ยกตัวอย่างเช่น อาการเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเป็นต้น ซึ่งสุดท้ายแล้วในรายที่รุนแรงเนาะมักจะตามมาด้วยอาการเสียชีวิต
ผมอายุเยอะแล้วพอเราหกสิบไปแล้วเกษียณแล้วเขาไม่ให้เราทำแล้วครับ
ช้าแต่ชัวร์ ความหวังวัยเกษียณ
ก่อนหน้านี้ผมความจำเสื่อมครับดีมากเลยอะครับจนความจำผมดีขึ้นมาอย่างน้อยสุดเราก็พอจะมีเงินเก็บบ้างอะไรบ้าง
เรื่องจริงที่คิดถึง อุทาหรณ์เด็กจมน้ำ
เด็กที่ตายจากการจมน้ำในวัย ห้าถึงเก้า ปี จะอยู่ไม่เกิน สิบห้า เมตรจากฝั่งนะดังนั้นถ้าเขาลอยตัวได้สามทีตะกายเข้าฝั่งได้นะฮะ สิบห้า เมตรเขารอด
การไปนั่งรับประทานหมูกระทะ ชาบู หรือปิ้งย่างในช่วงวันหยุด ในช่วงเทศกาลถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนชื่นชอบมากทีเดียวนะครับ แต่นอกจากความสนุกความอร่อยแล้ว ยังมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยที่เราไม่รู้มาก่อน เช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณกัญญารัตน์ทองภู หรือคุณนุกครับ
นุกตื่นขึ้นมาแล้วนุกอะได้ยินเสียงวิงวิงในหูทั้งสองข้างแล้วแบบเราเห็นทุกคนแบบเคลื่อนที่แบบเสียงดังแบบสภาพร่างเอ้ยสภาพแวดล้อมก็คือแบบเสียงดังแต่เราไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วก็เลยตกใจแล้วก็เลยแบบเรียกพยาบาลมาถามว่าว่าแบบแบบทำไมถึงไม่ได้ยินแล้วพยาบาลก็แบบไปตามหมอหมอก็มาพอดีหมอก็อธิบายแต่ว่าตอนนั้นก็คือไม่ได้ยินอะไรเลยต้องต้องแบบพิมพ์เอาหมอพิมพ์แล้วก็ให้อ่าน
นี่คือประสบการณ์ตรงที่คุณนุกได้มาแชร์เกี่ยวกับการเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบเฉียบพลัน จากการรับประทานหมูกระทะเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจ และเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพอย่างยิ่งเลยครับ จากสาวกหมูกระทะตัวยง และเพลิดเพลินกับมื้ออาหารนี้อย่างเต็มที่ แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่ามันจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง โดยอาการที่คุณนุกประสบคือ มีอาการบ้านหมุน เวียนหัว อาเจียนค่อนข้างเยอะ และหลับไปสองวันเต็มๆและเธอตื่นขึ้นมาอีกทีด้วยอาการหูไม่ได้ยินเลยครับ
ของนุกมันเป็นแบบร้านชั่งกิโลอะค่ะที่แบบเราจะคีบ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 แล้วก็เอาไปกินที่บ้านทานสองคนกับแฟนแต่ว่าแฟนไม่เป็นอะไรเลย
ทานกี่โมงตอนนั้น
ตอนเย็นนะคะประมาณทุ่มสองทุ่มพอทานเสร็จก็เข้านอนเข้านอนปุ๊บก็ แฟนบอกว่าหนูว่าตื่นมาอ้วกตอนเช้าประมาณตีสี่ตีห้าแฟนก็เลยแบบเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยเอาไปส่งที่โรงพยาบาลคือนุกได้คำถามนี้บ่อยมากก็คือใช้ตะเกียบคีบหมูไม่สุกหรอก็คือนุกก็ยังยืนยันแล้วก็มั่นใจมากว่าหมูนุกกินหมูสุกคุณหมอแจ้งมาว่าอาจจะเป็นที่แบบที่คีบแล้วแบบที่คีบมันไม่สะอาดเชื้อโรคอาจจะติดมาจากอันนั้นก็ได้
รู้แล้วรอด กินหมูหูดับ
คนที่จะแสดงอาการเนาะส่วนใหญ่แล้วมักจะแสดงอาการหลังจากที่รับประทานอาหารไปแล้วประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะหรือไม่งั้นก็อาจจะนานไปจนถึง สอง วันก็เป็นได้เหมือนกัน อาการเริ่มแรกคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะคะหรือว่าเป็นไข้แต่ว่าอาการของเป็นการเป็นไข้อันนี้คือเป็นไข้แล้วมันไม่ดีขึ้นประกอบกับว่าตอนนั้นณขณะนั้นเชื้อเริ่มเข้าสู่กระแสเลือดและอาจจะทำให้เกิดอาการอื่นๆผิดปกติตามมาได้ยกตัวอย่างเช่นอาการเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเป็นต้นรวมถึงในเรื่องของอาการทางระบบประสาทอื่นๆซึ่งสุดท้ายแล้วจะทำให้เกิดภาวะหูดับหรือว่าภาวะสูญเสียการได้ยินแล้วก็ในรายที่รุนแรงเนาะมักจะตามมาด้วยอาการเสียชีวิตการที่คนหูดับหรือว่าคนที่เสียชีวิตปัจจัยหลักเลยของการเสียชีวิตนะคะก็คือว่าการรับประทานเนื้อหมูดิบการรับประทานกับภาชนะที่ปนเปื้อนการไปสัมผัสกับเนื้อสุกรดิบที่มีการปนเปื้อนของเชื้อ
โรคไข้หูดับหรือที่เรียกว่าโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากไวรัสเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส สเตรปโตคอคคัส ซูอิส ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในหมูและสามารถส่งผลกระทบได้หลายส่วนในร่างกาย ไม่ได้จำกัดแค่ที่หูเท่านั้น
เชื้อไข้หมูดิบเนี่ยค่ะมันเป็นเชื้อจากแบคทีเรียเชื้อมันชอบอยู่ในหมูโดยเชื้อจะมีมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณต่อมทอนซิลลักษณะเริ่มแรกเลยอาจจะมีไข้นะคะหรือว่ามีอาการท้องเสียได้เมื่อเชื้อเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่กระแสเลือดเมื่อใดก็ตามที่เข้าสู่กระแสเลือดอวัยวะที่เขาชอบที่สุดเลยสมองเชื้อตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อหุ้มสมองได้เมื่อใดก็ตามที่เยื่อหุ้มสมองมีการอักเสบขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำให้ระบบประสาทที่ควบคุมอย่างเช่นการมองเห็นการได้ยินเนี่ยมันเสื่อมไปและชนิดนี้เชื้อชนิดนี้เนี่ยชอบมากที่สุดเลยคือเส้นประสาทของบริเวณหู ของการได้ยินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อรับประทานไปแล้วนะติดเชื้อเชื้อซึมเข้าสู่กระแสเลือดเชื้อขึ้นสู่สมองทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วเนี่ยจะสูญเสียการได้ยินตามมา
นุกรู้มาว่ากินหมูไม่สุกจะทำให้แบบเราเป็นอันนี้แต่นุกก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับนุกไงแล้วทีนี้แบบเราก็อายุแบบยี่สิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกับเราเร็วขนาดนั้นหมอก็บอกว่าการรักษาก็คือจะมีแค่สองแบบก็คือ ผ่าตัดกับ ปล่อยให้มันดีขึ้นตามอาการเพราะว่าโรคนี้ยังไม่มียารักษาตัวนี้อะค่ะการผ่าตัดก็คือค่าใช้จ่ายสูงมากหลักแสนได้ค่ะอาการปัจจุบันของหนูก็คือตอนนี้หูข้างขวา เหมือน มันจะได้ยินแบบเหมือนเป็นลมส่วนข้างซ้ายก็คือแบบดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆได้ยินกว่าเมื่อก่อนสามารถใช้ชีวิตได้ค่ะทำงานได้แบบเหมือนคนปกติเลยพฤติกรรมการกินก็คือนุกไม่แตะหมูกระทะอีกเลยเวลากลับบ้านช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาจะมีทุกบ้านก็จะมีหมูกระทะมาเราเห็นหมูกระทะแล้วเรารู้สึกว่าเรานึกถึง ความรู้สึกตอนที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้ก็คือแบบใส่ใจกับการกินมากให้มันถูกสุขอนามัยอย่างนี้ดีกว่าคุณหมอก็บอกว่าแบบนี่คงเคสของเรานี่โชคดีมากเลยนะที่แบบมากลับมาได้ยินขนาดนี้ตอนที่ไปพบ
ที่แนะนำนะคะก็คือการบริโภคเนื้อหมูที่ปรุงสุกนะคะสุกเลยเอาให้มั่นใจเลยว่าสุกจริงๆไม่ว่าจะผ่านการต้มการปิ้งการย่างหรืออะไรก็ตามการเลือกซื้อเนื้อสัตว์หรือว่าเลือกซื้อเนื้อสุกรนะคะที่ได้ตามมาตรฐานเช่นซื้อจากห้างสรรพสินค้าซื้อจากตลาดที่ได้มาตรฐานเวลาเราเลือกซื้อหมูดิบที่มีคุณภาพอะค่ะก็จะช่วยป้องกันตนเองได้ในส่วนหนึ่งแหละเวลาที่เราปรุงอาหารพยายามแยกเขียงผักกับเขียงเนื้อสุกรหรือว่าเนื้อเนื้อสัตว์เนี่ยออกจากกันป้องกันการปนเปื้อนเชื้อระหว่างกันก็แนะนำให้มีการแยกแยกตะเกียบแยกอุปกรณ์การคีบระหว่าง เนื้อสุกกับเนื้อดิบออกจากกันแล้วในขณะเดียวกันปรุงให้ให้ให้มีลักษณะสุกขึ้นมาในระดับหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยใช้ตะเกียบของเราเนี่ยแหละคีบพลิกไปพลิกมาอย่างนั้นก็ยังพอได้อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นของการบริโภค
ช่วงเทศกาลนี้ขอให้ทุกคนรับประทานหมูกระทะอย่างปลอดภัย และอย่าลืมนำวิธีรู้แล้วรอดที่คุณหมอแนะนำมา มาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคหูดับ หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ แนะนำให้แยกที่คีบหมูดิบจากหมูสุกให้ชัดเจน และตรวจสอบให้แน่ใจว่า เนื้อหมูสุกทั่วถึงก่อนทานครับ นอกจากนี้อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และรักษาความสะอาดของอุปกรณ์การทำอาหารให้ดี เพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ
ผมอายุเยอะแล้วพอเราหกสิบไปแล้วเกษียณแล้วเขาไม่ให้เราทำแล้วครับ
ช้าแต่ชัวร์ ความหวังวัยเกษียณ
ก่อนหน้านี้ผมความจำเสื่อมครับดีมากเลยอะครับจนความจำผมดีขึ้นมาอย่างน้อยสุดเราก็พอจะมีเงินเก็บบ้างอะไรบ้างครับ
เรื่องจริงผ่านจอ The Series